เพื่อจะได้ไม่ต้องโต้กันไปโต้กันมาโต้กันมาโต้กันไปทิดเอกครับผมถือว่าคุณชนะคุณถูกต้องครับผมขอโทษ
แต่ผมยืนยันด้วยคำสัตย์อีกครั้งว่าทุกอย่างที่ผมทำได้คุยกันหมดแล้วไม่ใช่ทำโดยพลการครับ
ท่านนั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้ายอีกวันหนึ่งถ้าผมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ผมขอโทษละกันเพื่อจะได้ไม่ต้องโต้กันไปโต้กันมาโต้กันมาโต้กันไป ทิดเอกครับ ผมถือว่าคุณชนะ คุณถูกต้องครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษละกันครับ ท่านนั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้ายอีกวันหนึ่ง ถ้าผมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ผมขอโทษละกัน ผมว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ ผมไม่บังอาจสอนคนที่บวชเรียนมาหลายสิบพรรษาหรอกนะครับแต่ ถ้าคุณยังจะจำได้ ในวันที่คุณห่มผ้าเหลืองกับพระมหาสมปอง ผม ที่เป็นแคทอลิก กราบเบญจางคประดิษฐ์แทบเท้าคุณทุกครั้งทั้งในที่สาธารณะและที่ส่วนตัว ผมเคารพคุณเสมอ ผมยกย่องคุณ ถ้าจะพูดกันให้แบบไม่ต้องโลกสวยไม่ต้องคำหล่อๆคือ ผมว่าผมก็มีชื่อเสียง และผมก็มีหลักมีฐานพอสมควร ที่ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไป เกาะกระแส หรือต้องเรียกใครมาเพื่อเอากระแสจากคนนั้นหรือจะต้องไปเกาะใครดัง ผมชอบคุณ และเมื่อวานผมก็พูดกับคุณเป็นการส่วนตัว ว่าผมกำลังเริ่มชอบคุณแล้วเสียดายจังที่เราไม่ได้ทำงานกัน แต่ คุณที่ผมเคยชอบ ก็เป็นคนละคนกับคุณวันนี้ ผมก็เลยเข้าใจความรู้สึกของคนหลายล้านคน ที่เขาคงรู้สึกเหมือนผมว่าเอ้ยเขาเคยชอบคุณ ในแบบหนึ่ง วันนี้ คุณก็กลายเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง มันไม่ได้ผิดอะไรเลยครับผมขอโทษ ทิดเอก ผมขอโทษคุณไพรวัลย์ครับพูดชื่อกันชัดๆว่าผมกำลังขอโทษคุณอยู่นะครับ นี่คือวิธีที่พี่รับมือกับความเห็นต่าง พี่มีความรู้สึกว่า ไพรวัลย์เขาก็เห็นต่างจากพี่เขาก็คอมเมนต์พี่เขาก็แขวนพี่นี่คือวิธีที่พี่รับมือก็โอเคได้สำหรับใครก็ตาม ที่เห็นว่าเรื่องนี้พี่สับเข้าพี่การแสดง พี่ดราม่าพี่หากระแสโอเค น้องๆมีสิทธิ์คิดอย่างนั้นได้ครับ แต่ถ้าน้องๆที่ เข้าใจว่าพี่กำลังจะสื่อสารและพยายามทำอะไรอยู่ พี่รู้ว่าน้องๆเข้าใจครับเพราะว่าสิ่งที่พี่ทำมาตลอด ตั้งแต่เปิดเพจน้าเน็ก55เป็นเครื่องยืนยันว่าเจตนารมณ์มันไม่เคยเปลี่ยนสำหรับใครที่ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับพี่เฮ้ย เอาเป็นว่า พี่เข้าใจพวกมึงมีสิทธิ์มองแต่ พี่ก็ขอโอกาสให้เราได้รู้จักกันน่ะ
แต่ผมยืนยันด้วยคำสัตย์อีกครั้งว่า ทุกอย่างที่ผมทำได้คุยกันหมดแล้วไม่ใช่ทำโดยพลการครับพ่อน้าบอกว่าจะไม่ให้พูดเรื่องคุณไม่ได้นะ ไม่ได้ยังไงเรื่องคุณก็หนีการที่จะพูดใน EP นี้ไม่ได้เพราะคนไม่สนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้แหละคนสนใจคุณคนพุ่งเป้ามาที่คุณนะก็อธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีคนมาคอมเมนต์ในเพจเนี่ยเยอะมากทั้งยอดเม้นต์ยอดแชร์นะก็ให้ดูแล้วนะก็เลือกไอ้ top comment เนี่ยที่มันมีอย่างนี้อย่างนี้ รายการของเรามันเป็นรายการที่พูดเรื่องประเด็นเรื่องซีเรียสฉะนั้นความน่าเชื่อถือของคนที่ พูดสำคัญแต่ตอนนี้คุณเหมือนกับทุเรียน ทุเรียนหมายถึงว่าถ้าคนที่ชอบก็ชอบไปเลยแต่ถ้าคนเกลียดก็เกลียดไปเลยผมอ่ะก็คงเข้าใจดีว่าผมไม่สามารถจะทำรายการ นี้ได้นะก็บอกว่ามันมีทางเลือกสองทางนะ คือ คุณหายไปเลยหมายถึงว่าก็ไม่ต้องเข้ารายการก็ยุติการทำหน้าที่ไปเลยแล้วเดี๋ยวนะก็ไปพูดให้ในรายการกับอีกทางหนึ่งคือเข้าไปในรายการ แล้วก็ชี้แจงแล้วก็ถือโอกาส อำลาทุกคนผมก็เลยบอกนะว่ากับน้าว่านะครับไหนๆก็จะต้องพูดถึงเรื่องผมแล้ว เพื่อเป็นการแฟร์กับผมก็ควรจะให้ผมอยู่ในรายการด้วยแต่ผมขออยู่ในรายการเพื่อพูด ชี้แจงเรื่องของผมให้จบจากนั้นผมจะลาทุกคนและผมจะลุกออกจากรายการก็เอาอย่างนี้เลยพูดเรื่องผมตอนต้นไปเลย พูดเรื่องผมตอนต้นไปเลยให้คนได้ระบายเต็มที่เลยได้ด่าผมเต็มที่เลยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับได้ระบายเต็มที่ด่าผมเต็มที่แต่เมื่อเรื่องผมจบแล้วผมขอลุกออกลาทุกคน แบบแฟร์ๆลาแบบไม่ได้มีอะไรติดค้างกันลาแบบได้กอดพี่ไดลาแบบได้ยกมือไหว้น้ำหมึกยกมือไหว้น้าเน็ก นะฮะ แล้วก็ออก ผมว่านี่เป็นสิ่งที่ผมทำดีที่สุดแล้ว